สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสปปลาวนำเด้อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ลาวพัฒนาค่ะเจตาจะมาวางแนวทาง สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะวันที่ยี่สิบแปด จะเป็นแนวทางของเลขล็อกกิ๊กเลขมีที่มาค่ะเลขลับนางฟ้าเนาะ สามเซียนดังค่ะ เอาไปพิจารณากันไปรุ่นต่อกันเนาะค่ะถ้าเพื่อโชคดีสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง กับแนวทางลาวพัฒนา ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นค่ะ ให้โชคให้หมานเนาะ เบิ่งแนวทางค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาแนวทางของเลขล็อกกิ๊กค่ะ เลขล็อกกิ๊กวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าวิ่งรูดตัวหนึ่งเนาะค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะเลขล็อกกิ๊ก วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาค่ะ สายวิ่งสายรูดเป็นจังใดแน่ เอฟ ซี ของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ใครโชคดีก็ดีใจนำเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ตัวใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะล็อกกิ๊ก ให้มาแล้วเนาะค่ะวันที่ยี่สิบแปดเมษายน เลขล็อกกิ๊กค่ะ ลาวพัฒนาวันวิ่งรูดหนึ่งกับสองค่ะ สองตัวสี่หางหนึ่งสามสองสามหนึ่งห้าสองห้าเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับสองสองค่ะ สามตัวสามหางหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งสองค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเมษายนหกแปดสองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะ เน้นเจาะเพิ่นค่ะ สองสามสองห้า หนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าค่ะ เอาใครชอบก็จัดค่ะ ตามต่อกับเลขล็อกกิ๊ก แคปหน้าจอค่ะไปต่อกับล็อกกิ๊กเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ เลขล็อกกิ๊ก ต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปจะเป็นเลขลับนางฟ้าค่ะเข้าเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้อง หนึ่งสี่เนาะค่ะเข้าบนเลขออกสี่หนึ่งเนาะก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะ มีไผใดน้ำเพิ่นบ่เนาะพี่น้องมีไผหมานบ่ค่ะ หนึ่งสี่บนออกสี่หนึ่งเนาะของเลขลับนางฟ้าวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถ้าไผใดก็ดีใจนำเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ตัวใหม่เพิ่นไก่มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ประวัติวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ของเลขลับนางฟ้าค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเมษา ยี่สิบแปดเมษา ลาวพัฒนาวิ่งรูดกับสองกับห้าค่ะ สองกับห้า สองตัวสี่หาง สองแปด ห้าแปด สองเก้า ห้าเก้าค่ะ เบิ้ลก็จะมีสองสองกับห้าห้าเนาะ สามตัวสามหาง สองห้าแปด สองห้าเก้า สองสองห้าค่ะ เน้นเจาะเพิ่นก็ห้าแปดเนาะค่ะ แล้วก็ห้าเก้าเนาะ สามหาง เน้นเด่นเนาะ เลขเด่นเพิ่นสองห้า เนียนถึงสามหางเนาะค่ะ สองห้าแปด สองห้าเก้า สองสองห้าเนาะค่ะ ทั้งสามหาง เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ เลขลับนางฟ้า กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เขามากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามเนาะ มาให้กำลังแรงใจเจตาช่องน้อยๆ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาของเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะ ค่ะ ขอโทษขออภัยแทนเลขมีที่มาเนาะค่ะ ถ้าเลขเพิ่นบ่ บ่เดินเนาะ เพิ่นบ่ย่าง หนึ่งตัวไม่มี สองตัวไม่มาเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อ เอาใหม่วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปด เฮาก็ไปต่อกับลาวพัฒนา กับแนวทางของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ไปต่อเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า ไปจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ วิ่งรูด จะมีสอง ศูนย์กับสองค่ะ ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์หก สองหก ศูนย์แปด สองแปดค่ะ เบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สองค่ะ เน้นเจาะเพิ่นสองหางค่ะ สองหก สองแปด สามหางก็สอง สองหางที่เพิ่นเน้นเนาะ ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด เอาแคปหน้าจอค่ะ ไปจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะ สายวิ่งสายรูดก็พิจารณาค่ะ ของเลขมีที่มาเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เป็นของธรรมดาเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เลขหลุด หลุดแน่ เข้าแน่เนาะ เอาตามต่อค่ะ ตามต่อ ตามต่อไปใหม่กับเลขมีที่มาเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ เจตาจะเอาอัน คลิปนี้ก็ซีเซียนเด้อค่ะ เจตาเอามา เอา เอามาวางแค่สี่ท่านเนาะค่ะ เอาวางแค่สี่ท่าน เอาเบิ่งใส่กันพี่น้องมาเนี่ย เจตามาเปรียบเทียบใส่กัน สองเข่าวิ่ง คือกันบ่พี่น้อง บ่คือเนาะ บ่คือปานใดเนาะ เอาแน่ใส่กันตัวค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะ ถ้าแคปหน้าจอ ถ้าไผแคปหน้าจอเลขมีที่มาล่ะกะ เลขลับนางฟ้าทั้งสองคนนี่ แคปไว้แล้วเฮาก็ไปเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ พิจารณาว่ามันจะตรงกันหม้องใดเนาะ ตรง ตรงสองโตสามโตจังซี้ สองตัวสามตัวเลขวิ่งเลขเบิ้ลจังซี้แหมค่ะ เอาใส่กัน พอได้ พอได้พิจารณาใส่กันอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาอั่นเบิ่งใส่กันแน่ เพราะว่าแคปอันเทื่อละสองคนไปเลยนี่ ได้แน่ใส่กัน เจตาก็ว่าดีอยู่เด้ ได้เบิ่งว่าเอ้า ถ้าแคป แคปคนละเทื่อเนาะ ผู้ใดว่าคือเจตาบ่ เจตาว่าจั่งซั้นเด้เจตา เอาเลขของล็อกกิ๊กใส่ เลขลับนางฟ้า นี่ค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอเป็นสองคนเนาะ แคปหน้าจอใส่เลขล็อกกิ๊ก เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ สามเซียน คลิปนี้ เลขลับนางฟ้า เลขมีที่มา เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ แม่พี่น้อง แคปหน้าจอเบิ่งใส่กันเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์มาให้กำลังแรงใจ คลิปสามเซียนค่ะ เลขล็อกกิ๊กเลขมีที่มา เลขลับนางฟ้าเนาะ เจ๊ตาเอาสามท่านมา กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้มีโชคเนาะค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย ปลอดภัยทุกการเดินทางเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ